มื้อนี้นะครับเด้อกบอบโอ่งครับมาเบิ่งครับเชฟเล็กนะครับ เชฟกระทะสอด <laughs> กบอบโอ่งนะครับ วันนี้นะครับ กบโอ่งจะทำให้ดู เดี๋ยวเรามาดูทิ้งไว้ประมาณกี่นาทีนะเชฟเล็ก
25 นาทีครับ
25 นาที เบิ่งมันจะเป็นยังไงหมดเลย คุณนะ
จะให้มันได้ติดตามกันนะครับ
ข้างใต้นะครับเขาก็ต้องจ่อนะครับ เอาเตาลงไปเลยนะครับ
มีฝาปิดครับผม
เรามีฝาปิดครับมีฝาปิด ครบเลยว่าทุกอย่างนะครับ
สูตรมาเลยศรีสะเกษครับ
สูตรศรีสะเกษ <laughs> กบอบโอ่งเดี๋ยวว่านกับอบหมูมันนี้อบโอ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งสิให้เบิ่งเดี๋ยวสุกสิให้เบิ่งนะครับเนาะ มื้อนี้เนาะครับเนาะสีสันวันดีอ่อมกบ ดาบเหล็ก นะครับ อ่อมกบ หมักบวบนะครับกำลังฝานหมักบวบนะครับ ฝานหมักบวบอยู่
นี่ตัวนี้ตัวนี้ นั่นนั่นนั่น
ครับผม
อ่อมกบมันเดี๋ยวสิให้เบิ่งแต่ละขั้นตอนตอนนี้ฝานหมักบวบก่อนหมักบวบก็ซื้อมาจากอเมริกา
บริษัทครับทางบ้านครับผม
นะครับ ปลอดสารพิษเพิ่นว่า นะครับแต่ว่าคนน่ะบ่ปลอดสารพิษเด้ เดี๋ยวบ่ได้ถ่ายหน้าเชฟให้เบิ่งนะครับเด้อเพราะว่าหน้าขี้ร้ายคือหยังนี่ดังแบบ
นี่ออกน้ำเนี้ยนี่
เอากล้อง เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง
บ่
นี่กบนะครับกบ
เอาบ่ใส่บ่
อย่ามันจืด
4ตัวนะครับกบเลี้ยงเอาเอง
เอายังไงพักนี้บ่นี่
เอาตัวหุ่นตัวหุ่นตัวหุ่น
ไปใส่บักแข้งน้ำหมดซั่น
นี่พักนี้
บ่ต้อง
ตำเครื่องแกงก็ด้วยครับตอนนี้ครับ
ยินแล้วบอกเขา
เครื่องอ
ฮะ
อมกบ จักบาทเบิ่ง
ไปมาที่ละ
ตามมัน มีแห้งกว่านั้นเนี่ย
โอ้ยคนเบิดแห้งเนาะเฮ็ดจังได๋ซั่น แต่บ่เคยอดใจ
อ๋อ จากบัวมัน
ส่วน ซอยคือซอยซ่านี่เนาะ โคตรดีๆ
นายทหารกระจายพิเศษนำเข้าไปบัด
เนี่ย หลังจากผ่านไป10
น่าตาแล้วนะ
นาทีนะครับกบอบโอ่งเบิ่งสิเป็นจังไดมันยังบ่ทันสุกมันยังสุก
ตัวนี้มันห่อนมันห่อนมันห่อนกูมูนี่ตัวนี้
มันสิโยนลงเอาปิดไว้ก่อน
เบิ่งยัง ผ่านมาแล้วสิ
กบอบโอ่งเชฟเหล็กกระทะซอด
ถอยถอย
ส่วน
หมุนหมุน
โอ้ย เฮ็ดขายตัวละ5 บาทเด้อครับเด้อกบอบโอ่ง
โอ้ยบักบ้า5 บาทกูชิบหายเลยจี
<laughs>
น่ะเอาคิดหน่อย
เดี๋ยวอีกหาที่มาพอกัน โอ้เชฟถอดเสื้อเลยมื้อนี้ กำลังขัวกบนะครับนี่กำลังสิออมนี่เบิ่งมันขัวซะก่อน
เสียบตาโอ้ย
ดังไฟบาดๆนี่แหละ คุณ เชฟก็ถอดเสื้อ
โอ้ยห่อน
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ห่วยกูก็ย่านหมอความแต่ละบาท
เดี๋ยวเราจะใส่นี่นะนี่ ผักขะแยงนะครับผักขะแยงตัวนี้เป็นดอกบักอื้อ อันบักบวบนะครับ ดอกอื้อบวบผักขะแยงเพิ่นใส่ร่วมกัน ใกล้แล้วใกล้แล้ว กำลังเป็นเรื่องเป็นราว โอ้ย ข้าวสิคักนะครับ อ่อมกบ เบิ่งซิมเบิ่งกันนะ
ล่าง
เดี๋ยวไปเอาให้ เป็นไหนล่ะ ผักกะลิน
จะจางน้อยหนึ่ง
ฮะ จัดการอยู่
ใส่ ใส่ จางอยู่ล่ะตัววะ
เออ ลาบหมูแดง
พอ พอ พอ
ลาบแดงกินอยู่พอเลย
เอา เอ้ย บัดนี้
ชิมแล้วแม่นบ่
ชิมแล้ว ชิมแล้ว เอาบ่ขาดเลยบัดนี้